เกิดคดีประหลาดขึ้นในเมืองนี้ เหล่ามนุษย์เงินเดือนหลายรายเงินเดือนหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากเงินออกได้ไม่นาน ทางตำรวจเชื่อว่าอาจจะเป็นฝีมือของสิ่งลี้ลับบางอย่าง คงต้องพึ่งคุณแล้ว
คุณได้เบาะแสอะไรบ้างไหม ผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมดเป็นผู้ชาย พวกเขาติดหนี้หรือว่าติดพนันอะไรบ้างไหม
เท่าที่รู้ไม่มี
หรือว่าเอาตังค์ไปซื้อหวยจนหมด ถ้ามีตังค์พอจะซื้อหวยเอาไปซื้อข้าวกินดีกว่าไหม ก็ซื้อข้าวแล้วมันมีเลขท้าย2ตัวให้หลุนไหมเล่า ปกติเวลาเงินเดือนออกมาคุณทำอะไรก่อนจ่ายหนี้จัดสรรปันส่วนให้พอใช้ ผมซื้อมาม่าตุนไว้ก่อน
ที่น่าแปลกก็คือจะมีตังทิ้งไว้ให้ชายเหล่านั้นทุกวันคนละ100บ้าง200บ้างแล้วแต่ระยะทางความห่างของบ้านกับที่ทำงาน
และชายผู้เคราะห์ร้ายทุกคนเพิ่งแต่งงาน ผมว่าเริ่มเข้าเค้าแล้ว ความจริงอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิดก็เป็นได้ เวลาเงินเดือนคุณหายไปเนี่ยภรรยาคุณว่าอย่างไงบ้าง ผมพูดไม่ได้ ผมพูดไม่ได้ ปริศนาทุกอย่างไขกระจ่างแล้ว ผมรู้แล้วว่าเงินเดือนพวกเขาหายไปไหน ในกระเป๋าตังเมีย
ปรมจารลัทธิมาร
กับคดีเงินเดือนที่หายไป
ในกระเป๋าตังเมีย
ทุกโรง
ชาติหน้าตอนบ่ายๆ
ให้เงินเราใช้แค่วันละ100 200แล้วมันจะไปพออะไร คุณเข้าใจใช่ไหมกลับไปเป็นโสดอีกครั้งไหมล่ะ ไม่มีทาง รักเมียเคารพเมียช่วยหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้นะคุณ